สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าทะเลสาบโทยะนะฮะของเกาะฮอกไกโดนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 9 พฤศจิกายนนะฮะ พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าวันนี้พายุหิมะจะเข้านะครับ ผมก็เลยรีบมาบันทึกภาพก่อนที่พายุจะลงนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากครับ ผมลงมาไม่กี่นาทีเนี่ยมือผมชาไปหมดแล้วฮะ ทะเลสาบนี้นะฮะมันจะอยู่ติดกับโรงแรมที่ผมพักนะครับ โทยะ ซันพาเลสรีสอร์ทนะฮะ โรงแรมนี้ ติดกับทะเลสาบเลยนะฮะมีทัศนียภาพสวยมากครับ